ให้เป็นทรงเป็นมุมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอเปาะเปี๊ยะปูอัดใส่ชีสเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อนๆคะทำง่ายอร่อยด้วย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ มีแผ่นแป้งเปาะเปี๊ยะ เจ๊ปานใช้แผ่นแป้งแบบแช่แข็งนะคะ แล้วก็ปูอัด แผ่นชีสนะคะ ลอกพลาสติกจากปูอัดก่อนนะคะ เอาแผ่นชีสมาหั่นแบ่งเป็นเส้นนะคะ หนึ่งแผ่นน่าจะได้สักสี่เส้น ตอกไข่หนึ่งฟองเอาไว้ให้ไข่ขาวเนี่ยเป็นเหมือนกาวทาแป้งเปาะเปี๊ยะ เรามาเริ่มห่อเปาะเปี๊ยะกันเลยนะคะ วางเป็นทรงทะแยงมุมแบบนี้นะคะ เอาปูอัดวางไว้ แล้วก็โปะด้วยแผ่นชีส เอาไข่ขาวทารอบๆแผ่นเปาะเปี๊ยะนะคะ เป็นเหมือนกาวแปะ เสร็จแล้วห่อเข้าไปเลย ตรงนี้ก็แปะกาว ทาไข่ก่อน ให้เป็นทรงเป็นมุมเลยนะคะ แปะกาวอีกนิดนึง เพิ่มความแน่นหนาของมันนะคะ พับเลยค่ะ เรียบร้อย ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เอาเปาะเปี๊ยะลงทอดเลย ค่อยๆทอดนะคะ คอยกลับด้านเพื่อไม่ให้มันไหม้ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เปาะเปี๊ยะเริ่มเหลืองสุกเอาขึ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้หอมมาก เสร็จแล้วจัดใส่จานเลยนะคะ น่ากินมาก เจ๊ปานจะหั่นดูเนื้อในนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย ทานจิ้มกับซอสมะเขือเทศนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ